กลุ่มปราสาทตาเมือน และปราสาทศีขรภูมิ โบราณสถานแห่งอารยธรรมขอม
Hang out, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Playlist สำหรับคนเดินทาง ในพอดแคสต์นี้ พวกเราจะพาท่านเดินทางย้อนกาลเวลา สู่ชายแดนไทยกัมพูชา อันเงียบสงบของจังหวัดสุรินทร์ที่ซึ่งแผ่นหินเก่าแก่ยังคงก้องเสียงแห่งอารยธรรมโบราณ
ค่ะ ใน Podcast นี้เราจะพาท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มปราสาทตาเมือน และปราสาทศีขรภูมิ ซึ่งไม่ใช่แค่โบราณสถานธรรมดา แต่คือจุดเชื่อมโยงระหว่างสองอารยธรรมข้ามพรมแดน ที่หลอมรวมศรัทธา ศิลปะ และการเดินทางไว้ด้วยกันอย่างน่าทึ่งค่ะ
เริ่มกันที่กลุ่มปราสาทตาเมือนที่ตั้งอยู่กลางช่องเขาตาเมียง บนแนวเทือกเขาพนมดงรัก เขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มนี้ประกอบด้วยปราสาทหินสามหลังที่เรียงตามขนาดได้แก่ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือน หรือบ่ายกรีม
แต่ละหลังไม่ได้สร้างเพื่อความงามเท่านั้นนะคะ หากแต่มีหน้าที่ที่ต่างกัน ปราสาทตาเมือนธมเป็นศาสนสถานหลักใช้ประกอบพิธีกรรม มีศิวลึงธรรมชาติอยู่ใต้ฐานปราสาท และที่น่าสังเกตคือ ปราสาทหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งต่างจากปราสาทอื่นที่มักหันทางทิศตะวันออก แสดงถึงความเชื่อมโยงกับเส้นทางจากเขมรต่ำในอดีตค่ะ
ถัดมาคือปราสาทตาเมือนโต๊ดซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอโรคยาศาลหรือสถานพยาบาลประจำเส้นทาง สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
และสุดท้าย ปราสาทตาเมือนที่มีขนาดเล็กที่สุด มีลักษณะเป็นห้องยาว ถูกใช้เป็นธรรมศาลา หรือที่พักของผู้เดินทางในยุคโบราณ
นอกจากนี้ยังมีปราสาทตาควาย หรือที่ชาวกัมพูชาเรียกว่า ปราสาทกรอเบย ตั้งอยู่ห่างออกไปทางตะวันออกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เป็นปราสาทขนาดเล็ก ทรงกากบาท ตั้งอยู่บนหน้าผาสูง ล้อมด้วยธรรมชาติที่เงียบสงบ
แม้จะต้องเดินเท้าระยะไกล แต่ก็คุ้มค่าแก่การไปเยือน เพื่อสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์และความสงบของสถานที่นี้ค่ะ
แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งอัญมณีแห่งสุรินทร์นั่นคือ ปราสาทศีขรภูมิ หรือปราสาทระแงง ตั้งอยู่ในอำเภอศีขรภูมิ ปราสาทนี้โดดเด่นด้วยปรางหมู่ห้าองค์ ที่ก่ออิฐตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง รายล้อมด้วยคูน้ำ ทับหลังขององค์ประธาน สลักเป็นภาพพระศิวนาฏราชที่งดงามจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในชิ้นงานศิลป์ที่สมบูรณ์ที่สุดของไทย
อีกจุดเด่นคือ นางอัปสราที่ปรากฏบนกรอบประตู มีลักษณะคล้ายนางอัปสราที่ปราสาทนครวัด ซึ่งพบได้ที่นี่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย นี่จึงเป็นจุดที่เชื่อมโยงความงามทางศิลปะของไทย กับอารยธรรมขอมได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ
กลุ่มโบราณสถานทั้งหมดนี้คือเครื่องยืนยันว่า แถบชายแดนสุรินทร์ไม่ใช่เพียงเส้นแบ่งดินแดน แต่คือประตูแห่งการเดินทาง ความศรัทธา และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่สำคัญยิ่งในอดีต
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของในแต่ละปราสาท ทั้งปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย และปราสาทศีขรภูมิ เราจะจัดทำเป็น Podcast แบบเจาะลึกถึงข้อมูลในแต่ละปราสาทมาเพิ่มเติมให้ท่าน ได้รับชมรับฟังกันในโอกาสต่อไป ซึ่งท่านสามารถที่จะเลือกรับชมรับฟังกันได้ใน Podcast playlist สำหรับคนเดินทาง หรือจากลิงก์ที่เราจะนำมาวางไว้ให้ภายใน description ของคลิปนี้ค่ะ
กลุ่มปราสาทตาเมือน และปราสาทศีขรภูมิ โบราณสถานแห่งอารยธรรมขอม
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ